ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ด้วยกิจกรรมท้าเที่ยวข้ามภาค โดยนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ ซึ่งการจัดกิจกรรมท้าเที่ยวข้ามภาคในครั้งนี้ เพื่อให้คนไทยออกไปเที่ยวข้ามภาค และได้ไปสัมผัสความแตกต่างของแต่ละท้องถิ่นด้วยการเจาะกลุ่มเป้าหมาย สาม กระแสหลักคือ กลุ่ม Gen Y กลุ่ม Women และกลุ่ม Silver Age ด้วยการท้าลุยข้ามภาคไปพิสูจน์ของดีของเด็ดในแต่ละภาคของประเทศไทย โดยกลุ่ม Gen Y จะเป็นการท้าคนฝั่งทะเลข้ามภาคมาปีนเขา ท้าเด็กดอยมาโต้คลื่นกับเด็กทะเลที่ภาคใต้ และท้าคนรักหมูย่างเมืองตรังมากินหมูยอสุดแซ่บที่ภาคอีสาน ส่วนกลุ่ม Women จะเป็นการท้าเที่ยวข้ามพื้นที่ไปช็อปออกไปชิคๆ เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร และกลุ่ม Silver Age ด้วยการท้ากวนรุ่นใหญ่ไปเที่ยว เช่นการเที่ยวแบบแก๊ง ด้วยการกิน ทำบุญ หรือเล่นกอล์ฟเป็นต้น ทั้งนี้การท่องเที่ยวได้จับมือพันธมิตรในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต่างๆ เช่นสายการบิน หน่วยงานเอกชน ผู้ประกอบการโรงแรม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวอีกด้วย และในวันเดียวกันนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้แถลงถึงทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บุคคลในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว รวมถึงผู้บริหารและพนักงานเข้ารับฟัง ทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ โดยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีปัจจัยท้าทายหลายประการ ทั้งปัจจัยทางเศรษฐกิจโลก และปัจจัยทางธรรมชาติ ซึ่งล้วนแต่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวทั้งสิ้น รวมถึงนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ที่รัฐบาลผลักดันให้สร้างความเข้มแข็งจากภายใน ซึ่งการท่องเที่ยวถือเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่สามารถทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของรัฐบาลได้ และเป็นสิ่งที่ท้าทายจึงกำหนดเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือตลาดในประเทศ ปรับแผนตลาดกระตุ้นให้คนไทยเดินทางมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบ คิดประมาณการ เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนตลาดต่างประเทศเน้นการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายต่อการเดินทางแต่ละครั้ง มุ่งสู่กลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ โดยเป้าหมายสร้างรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบ เช่นกัน คิดประมาณการรายได้เป็น หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านล้านบาท ส่งผลให้รายได้ภาพรวมของการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มขึ้นร้อยละสิบหรือประมาณ สองจุดแปดสี่ ล้านล้านบาท
การตั้งเป้าหมายของทางทททก็ค่อนข้างเอ่อ aggressive นะคะว่าในการเติบโตในในถัดไปเนี่ยก็คือแน่นอนเราจะไม่นับที่จำนวนนักท่องเที่ยวแต่จะเป็นการเพิ่มของจำนวนของรายได้จากการท่องเที่ยวโดยที่แบ่งเป้าจากการท่องเที่ยวเนี่ยว่ารายได้จากการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยเนี่ยต้องขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังใจยังใจว่าสูงไปหน่อยหรือเปล่านะคะแต่ก็เป็นเป้าที่ดีนะคะ